ลุงตื่นได้แล้ว
อืม
ตื่นได้แล้ว
ขอนอนต่ออีกหน่อยไม่ได้หรอ
ไม่ได้ลุง นี่ลุงอยู่ห้องผมกี่วันแล้วเนี่ย ไม่คิดจะกลับไปดูงานที่อู่หน่อยเหรอ ป่านี้เละเทะหมดแล้ว มาลุก
นอนต่อ
ลุงลุกเร็ว
ยัง
ลุกเร็วเร็วลุกได้แล้ว
นี่เลย เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกนะ ฝากไอ้น็อตโซนิกดูไว้แล้ว ขอหยุดอีกวันนะ
อ่าก็ได้ แต่ผมให้ลุงอยู่ต่อแค่วันเดียวเท่านั้นนะ
อืม
พรุ่งนี้เช้ารีบกลับบ้านเลยนะ
ก็ได้ งั้นเราออกไปไหนกันไหม
ผมไม่อยากออกไปไหน
อืมทำไมอ่ะ
ผมอยากอยู่กับลุงสองคน
แต่ว่าอยู่ห้องเราจะทำอะไรกันนะ
อืม ก็แล้วแต่ลุง ว่าอยากทำอะไร เอ้ย ลุง ลุงจะทำอะไร ลุง เฮ้ย นี่ ลุง
Speed of love คือทางของหัวใจ เส้นทางนี้เลือกแล้วว่าใช่ 'Cause we are born a winner. We go together. Let's go. Let's go, let's go, let's go. All together. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Now and forever. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Moving at the speed of love.